โอเควันนี้ครับตอนนี้เข้าถึงเกม One Punch Man นะครับแล้วก็วันนี้ครับผมจะมาทำคลิปสุ่มกาชาตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ปีอะไรแล้วเนี่ย ก็นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับตัวจักรพรรดิเด็ก UR ตัวคอตัวใหม่ที่อ่ามาสักทีนะครับสำหรับตัวคอในเกม One Punch Man นะครับก็อืมใครหมดไปกี่ใบมั่งเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวไปรอลุ้นในคลิปแล้วกันว่าผมจะหมดไปกี่ใบครับสำหรับการสุ่มจักรพรรดิเด็ก UR ครั้งนี้นะครับก็ตัวนี้ก็ห้ามพลาดนะครับใครพลาดนี่แย่เลยนะครับต้องไปรอ return อีกทีก็เอาง่ายๆคือห้ามพลาดเด็ดขาดกว่าตัวคอจะมาสักตัวนี่รอครึ่งปีได้เลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไปดูคลิปว่าผมจะหมดกี่ใบแล้วคนที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ช่องนี้หนึ่งนะครับแล้วก็ยืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วไปเจอกันในคลิปว่าผมจะหมดกี่ใบและใครหมดกี่ใบคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับไปครับลุยกันเลย มาแล้วครับผมเข้ามาสู่ในคลิปแล้วตอนนี้ครับจากที่ทุกคนเห็นคือจักรพรรดิเด็ก UR เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับดูจากดีไซน์เนี่ยโกเทเกจิโกจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็น่าจะหลุดออกจากหมู่ดาวแล้วนะก็ พร้อมแล้วนับสำหรับวันนี้ครับประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับอ่าเปิดฝนอ่างเปาก่อนแล้วกันขอของดีๆเกลือตลอดเอ้ยกดได้อีกรอบอ่ะเออได้เพชรด้วยแจกอย่างเยอะฮะก็วันนี้ผมมีอ่าตั๋วดำทั้งหมดกี่ใบเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสามใบคือพร้อมแล้วนะครับเดือนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะก็น่าจะซื้อเพิ่มได้อีกนะครับอีกเยอะเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนน่าจะซื้อเลยครับแต่ว่าดูเชิงดูเชิง <laughs> ดูอะไรอะก็อ่ะตั๋วดำของเรานะครับอย่างที่เห็นกันหนึ่งร้อยแปดสิบสามใบแล้วก็ตัวอาวุธสี่สิบสี่ซึ่งไม่พออาวุธสามดาวหรอกผมไม่กล้าสุ่มอยู่แล้วตอนนี้เป็นตัวคอนครับห้ามพลาดเลยเดี๋ยวให้ดูทีมผมก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับแต่ทีมผมตอนนี้นะก็สำหรับคนนะครับที่มีเวลาว่างๆนะครับแล้วชอบเล่นเกมมือถือเนี่ยผมไปเจอแอปหนึ่งมาครับน่าสนใจมากนั่นก็คือแอป Xworld นั่นเองนะครับแอปนี้ครับก็เป็นแอปที่สามารถเล่นเกมแล้วก็เอาคะแนนจากเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้จริงๆนะครับก็แอปนี้ก็ไม่ใช่แอปอะไรน่าสงสัยอะไรนะครับเพราะว่าสามารถโหลดได้ทาง Google Play Store เลยภายในตัวแอปเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะมีเกมให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับซึ่งคะแนนที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือคะแนนตัวนี้นะครับหรือว่าในแอปเนี่ยเขาเรียกว่า Build นั่นเองนะครับก็ใครอยากหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับก็อ่ามีหลายเกมมากนะครับมีไปจนกระทั่งเกมแบบเกม Honkai Star Rail อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับก็ซึ่งอ่ะสมมุติผมเลือกเป็น Honkai Star Rail แล้วกันนะครับอยากเล่นเกมนี้แล้วอยากทำเงินเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าทำยังไงนะครับกดเข้าไปที่ Honkai Star Rail เล่นแล้วเก็บบิลได้ถึง เจ็ดสิบสอง เค เลยนะครับหรือว่าแลกเป็นเงินได้ถึงแปดดอลลาร์เลยนะครับแปดดอลลาร์ก็เอาไปคูณสามสิบห้าคูณอะไรกันเอาเองแล้วกันนะครับ quest เนี่ยก็ง่ายๆมากเนี่ยแค่เข้าร่วมแอปนะครับก็ได้แล้วหกสิบหกบิลนะครับแล้วก็สร้างบัญชีได้อีก สองพัน ครับเล่นเกมไปถึงเลเวลสามเนี่ยก็ได้อีก สามพัน แล้วคือง่ายมากนะครับเออใครว่างๆเนี่ยแล้วหาเกมเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้นะครับเกมอื่นๆใครอยากลองหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยว่างๆก็เออเล่นเกมไปด้วยแล้วก็อย่างน้อยก็ได้บิวมาด้วยแล้วก็ไปแลกเป็นเงินได้อีกนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับเติมเงินเนี่ยเติมสองดอลลาร์จะได้สี่ดอลลาร์เลยนะครับคือเราไม่ต้องเล่นเกมก็ได้เราปล่อยสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยก็จะทำเงินให้เราตลอดเวลานะครับนี่ยิ่งเลเวลสูงนะครับน้องก็จะผลิตบิวไวมากขึ้นแล้วก็ได้เยอะมากขึ้นครับวิธีการ level up ก็ ง่ายๆเลยครับสร้างสัตว์เลี้ยงครับโดยการกดตรงนี้นะครับด้านล่างเห็นปะมันเป็นรูปไข่ครับกดเข้ามาแล้วก็เอาครับไอตัวที่เลเวลเดียวกันเนี่ยไปรวมกันครับนี่ก็จะกลายเป็นเลเวลสองเอาตัวเลเวลสองมารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวลสามครับแบบนี้เอาตัวเลเวลสามมารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวลสี่สิทธิประโยชน์มากขึ้นนะครับโดยการที่จะดูตรงนี้ครับสร้างบิวให้เรามากขึ้นเวลาเล่นเกมครับก็จะได้เหรียญมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคุณประโยชน์มากนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นกันในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถเติมได้ครับถ้าเราอยากเป็นสายลงทุนนะนะเออก็สามารถเติมได้แล้วการกดเข้าไปที่ X Sprite นะครับตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เข้าไปที่ตัวร้านค้านะครับหรือว่า Market ด้านบนอันนี้เราก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงเลเวลอะไรก็ตามนะครับอย่างตัวเวลสามสี่ สามห้าเนี่ยนี่ก็จะบวกบิวเราถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโบโบนัสอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ lucky นะครับหรือเพิ่มโชคชะตาโชคดวงอะไรอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างๆนานาครับประมาณนี้แล้วสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมานะครับสามารถนำไปปล่อยเช่าหรือว่าขายได้โดยราคาที่เราตั้งเองเลยครับสมมุติแบบเราซื้อมาแล้วแบบเราอยากจะปล่อยต่อเนี่ยเราก็มาวางขายใน market ได้นะครับใครที่อยากโหลดแอปนี้นะครับก็โหลดได้ใต้ description เลยครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ใครโหลดแล้วนะครับอย่าลืมมากรอกโค้ดด้วยนะครับใส่ตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับก็สามารถเอาไปกรอกได้ครับซึ่งโค้ดของผมก็คือนี่ก็จะได้อีกสองร้อยสี่สิบสี่โอ้โหของจริงเลยนี่นะก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดกันนะครับอันนี้ก็ได้ของฟรีอีกแล้วนะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งข้างๆกันเลยครับนี่ครับที่มันเป็นรูปเหมือน ticket ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแลกบิวไปเป็นเงินนะครับก็ง่ายๆนะครับเข้ามาที่กระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่ถอนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดธนาคารให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็แล้วกดถอนได้เลยนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีแบบนี้เลยนะครับก็ลิงก์ใต้ description ครับใครว่างๆหาเกมมือถือเล่นแล้วก็ได้เงินด้วยก็ลองดูครับแนะนำเลยไปไปดูคลิปกันเลย ใครหมดกี่ใบก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับนี่ทีมผมก็เป็นเป็นประมาณนี้ถ้าจะเอามาก็คงเอามาแทนโบลอสนะครับตอนนี้ไม่ก็โกลิบาสนะเออผมไม่แน่ใจอ่ะไม่รู้ว่าโบลอสกับโกลิบาสตัวไหนจริงๆโบลอสอาจจะดีกว่าอาจจะมาแทนโกลิบาสไปก่อนนะครับก็ใช้เป็น double core ใช้เป็น double core ไปเลยตอนนี้สิ่งที่ขาดตอนนี้ก็คืออ่าตัวจักรพรรดิเด็กมีแล้วนะครับเดี๋ยวดูดิว่าเรามีลูกแก้วผมมีลูกแก้วฮีโร่หนึ่งอันนะครับเราขาดลูกแก้วไอหินพัฒนาฮีโร่สามอันนะครับแล้วก็ลูกแก้วของจักรพรรดิเด็กนะครับไหนวะนี่ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะการันตีหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ใบใครได้กี่ใบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันหนึ่งร้อยแปดสิบใบก็หวังว่าจะไม่โดนการันตีนะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีและขอให้ผมโชคดีด้วยครับตอนนี้เออนี่ จี โฟร์ นะครับใครยังไม่ทำกิจกรรม จี โฟร์ อย่าลืมไปทำนะครับแบบว่าได้มาผมก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหนในทีมเต็มเนี่ย <laughs> อาจจะไปใส่แทนโบลอสนะครับเออเพราะมันยืนมันก็ยืนมันก็เก่งแล้วไปยืนไม่เฉยอะง่ายๆเออ ไปฮะเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะหมดกี่ใบในการเปิดจักรพรรดิเด็กครั้งนี้แต่ว่าก่อนจะไปเปิดผมขอนี่ก่อนประจำเดือนนะประจำเดือนต้องมีนะเปิดไอ้นี่หนึ่งครั้งครับตัวม่วงหนึ่งครั้งตอนนี้มันเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะซึ่งการันตีเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบนะครับเปิดอีกเก้าก็คือได้เลยแต่ว่าผมเปิดหนึ่งอาจจะออกก่อนผมเล็งเป็นหินอ่าซอมบี้แมนไว้นะครับเป็นตัว buff speed ไว้ใส่ทีมทีมไหนก็ว่ากันไปข้ามเลย โอ้โหซอมบี้แมนโคตรเท่ มาครับก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดจักรพรรดิเด็กกันนะครับก็เดี๋ยวออกไปพักทุกๆห้าสิบใบแล้วกันนะครับทุกๆห้ารอบผมกดแล้วก็จะออกไปพัก save กำลังใจนิดนึงเผื่อแบบเกลือเกินครับ <laughs> มาครับรอบแรกมาเลยแบบไม่ต้องเสียเวลาไม่ข้ามด้วยผมไปครับบืนมาดิอืมม่วงอาจจะออกเลยก็ได้นะไอ้ม่วงม่วงเนี่ยคือออกตลอดมาแล้วอืมตัวเก่งอ่ายังไม่มาครับรอบที่สองครับไปด้วยความรวดเร็วครับไม่มีความรีรออะไรทั้งสิ้นรออย่างเดียวคือรอไซตามะต่อยหินนะครับต้อม อืมแต่ก็คาดหวังทองนะแต่ว่าจะคาดหวังอะไรจากทองวะเฮ้ยเราเราต้องใช้หินด้วยนี่หว่าหินอัพอ่ะยังไม่มีเลยครับมีอยู่อันเดียวอยู่ที่อยู่ในกระเป๋าครับอืมจะดูว่าจะได้รอบที่เท่าไหร่วะรอบที่สามแล้วปะเนี่ยโอ้โหเราไม่ได้นับนับไปนับมาคือลืมเฉยรอบที่สามโอเคม่วงม่วงอยู่ม่วงอยู่ ม่วงอยู่หมูย่วงขอหินหนึ่งหินหนึ่งหึงลิ้นโอ้ยไม่มาฮะรอบที่สี่ครับรอบที่สี่ไปรอบที่ห้าผมขออนุญาตออกไปพักใจก่อนแล้วกันถ้ามันจะเกลือเกินนะแต่รอบที่ห้านี่คือต้องต้องได้หินหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะเอาวะ รอบที่สี่นี่ยังเงียบ อย่างนั้นยังไม่มาขอหินเลยนะวะหินฮีโร่อะไรเงี้ย อืมยังไม่มาอ่ะรอบที่ห้าละรอบนี้เหมือนจะแบบ ต้องให้หน่อยปะต้องมาสักหนึ่งหินหรือว่าอะไรสักหน่อยครับไม่ก็สีทองอะมาเถอะอย่างน้อยก็มาไปก่อนครับสีทองอะโอ้โหไม่มาครับรอลุ้นอาจจะได้อาจจะได้อาจจะได้มาโอ้โหไม่มาครับเฮ้ยเดี๋ยวเกลือเกินไปปะ แล้วเปิดไปห้าสิบใบแล้วนะโอ้โหดองมาทั้งชีวิตหืมอ่าได้ได้หินแล้วครับเป็นหินฮีโร่นะครับสองอันก็ขาดอีกสองอันนะครับซึ่งถ้าเราได้ก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบใบเนี่ยก็คือได้หินหนึ่งแล้วก็ลูกแก้วหนึ่งคือก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบใบก็จะเหลือตัวดำไว้ให้ผมชื่นใจไปสุ่มตัวอื่นนะครับมาครับรอบที่หกสิบใบหวังว่าจะไม่โดนการันตีนะขออย่างเดียวเลยตอนนี้เหลือตัวดำไว้ทำบุญมั่งนี่ข้ามเลยอุ้ยม่วงสองหมองซ่วงเอาว่า มาครับถ้าผมได้ลูกแก้วเลยเนี่ยแล้วก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบใบนี่คือได้เลยนะได้เลยครับจบจบเลยจบเลย มาครับลูกแก้วออกลูกแก้วออกฟินๆครับรอบที่เจ็ดสิบของเราลูกแก้วออกฟินๆปะลูกแก้วออกฟินๆปะเราโอ้โหเราชิวๆอยู่แล้วมาดิมาแล้วปะ มาละชัวร์ชัวร์ชัวร์โอ้ย รอบที่แปดสิบครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงรอบนี้ไป ต่อยหินแปดสิบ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 แปดอุ้ยได้เป็นทองครับได้ทองนี่ขอหินไอ้ขอลูกแก้วมาด้วยได้ปะเนี่ยเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับคงไม่ต้องมีอะไรมากเออเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหเกลียวกันชุบน้องมาไงหลุดเลดจัดโอ้โหลูกแก้วยังไม่มารอบที่เก้าสิบครับไปครับจักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กจักรเพชรดักจักรเพชรดักหินหินหินลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วหินลูกแก้วหินลูกแก้วมาละผมท่องคาถาได้มาชัวร์มาชัวร์เด้งปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ๊กโอ้โหเกลือเกลือไปไหนฮะรอบที่เก้าสิบแล้วปะหรือหนึ่งร้อยแล้วไม่รู้กดไปก่อนมาเถอะอ่าม่วงม่วงแล้วได้ลุ้นเกมอะไรวะแม่งลุ้นตอนม่วงทองไม่ค่อยลุ้นลุ้นม่วงแทนเฮ้ยโอ้โหไม่มามามาครับรอบที่หนึ่งร้อยเอ้ยเดี๋ยวนะมันมันร้อยสิบแล้วปะเหมือนจะเกินนะเหมือนจะเกินยังไงไม่รู้แต่ไม่เป็นไรมาดิอย่างอีกนะอย่างอีกนะเล่นตัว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 นะโอ้โห ไม่ออกรอบร้อยสิบแล้วฮะถ้าเปิดอีกรอบนึงเนี่ยแล้วได้ลูกแก้วเลยจากรอบนี้คือเราจะเราจะจบเลยครับมาครับถ้ารอบนี้เราได้แบบลูกแก้วมาเลยคือเลิกเลิกละเลิกเล่นละ เลิกเล่น เลิกละคลิปนี้จบละกระตุกนิดกระตุกหน่อยแบบนี้ชื่นใจหรือเปล่าอืมม่วงอยู่ม่วงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ขอหินเฮ้ยลูกแก้ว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 โอ้โหมาครับร้อยสามสิบเกินละเกินงบละขอไม่เกินร้อยห้าสิบได้ป่ะเหลือสามสิบใบก็ยังดีว่ะสามสิบใบก็ครึ่งเดือนเลยนะ สามสิบใบก็ครึ่งเดือนเลยนะอืมมามามาร้อยสามสิบของเราครับมาแล้วเปล่ามันมีลางสังหรณ์ว่าจะออก <laughs> เอาไปลางสังหรณ์ผมออกเป็นหินเนี่ยร้อยสี่สิบครับเดี๋ยวลางสังหรณ์แปลกๆร้อยสี่สิบไปมาครับลางสังหรณ์หรือเปล่ารอบนี้เอาอีกปะเหมือนไม่เอาไงไม่รู้อ่ะแต่ก็อาจจะเอาอยู่เอาอะไรอ่ะโอ้โห รอบที่ร้อยห้าสิบครับมาฮะ let's go ถ้าได้รอบนี้คือคือได้พักใจนะได้อบอุ่นใจนะถ้าเกิดรอบนี้ไปยังไงผมก็ต้องการันตีแล้วว่ะแบบว่าคือถ้ามันไปถึงไหนก็ต้องไปการันตีอยู่ดีอ่ะโอ้โหไม่อยากพูดคำนี้เลยว่าจะการันตี เหลือตัวดำเหลือเหลืออีกนิดนึงฮะเราหมดไปร้อยห้าสิบใบแล้วโอ้โหเซ็งเซ็งจัดเลยอะไปครับดูเหมือนจะการันตีนะผมขอฝากเพจเปหรือว่าสุ่มรหัสวันพันแมนนิดนึงนะครับเพจนี้เลยนะครับใครที่มีงบนะครับอยากจะไปเปหรืออยากจะไปสุ่มรหัสวันพันแมนเริ่มต้นสิบบาทเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ในเพจนี้เลยนะครับก็สำหรับลูกค้าใหม่สามารถทักมาขอโค้ดเข้าไปสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งครับไปลองสุ่มไปเล่นได้ก็ได้ไม่ได้ก็ถือว่าลองเชิงเฉยๆนะครับใครมีงบเนี่ยสามารถเปหรือว่าสุ่มตลอดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับไม่ต้องไปรออะไรให้เสียเวลานะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยนะเพจนี้ฝากด้วยนะครับแล้วไปชมคลิปกันเลยว่าเป็นไงไปครับถึงถึงมันจะออกรอบที่ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบก็เถอะแต่มันก็มันก็เท่ากับการันตีไปแล้วอ่ะเหมือนเราได้การันตีไปแล้วปะถ้าเราแบบว่าสุ่มเกินร้อยห้าสิบไปแล้วอ่ะ <laughs> จะตาไม่อ่านหลีกเลี่ยงอ่ะดิร้อยหกสิบครับอุ้ยม่วงสองอ่ะอืมหวังอะไรวะ นี่ไงโอ้โห มาครับร้อยเจ็ดสิบของเราจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บร้อยเจ็ดสิบครับได้โอ้โหยังได้มาเป็นทอง ยังมีทองย้อมใจไทยย้อมจองเออมาดิโอเคจักรพรรดิเด็กครับรอบนี้ขอหินมาด้วยได้ปะมีตัวแล้วก็มีหิน <laughs> โอ้ยการันตีว่ะทุกคนผมโดนว่ะผมโดนเลยว่ะโอ้โหรอบนี้เซ็งจะคาบเลยออกตอนนี้นี่เซ็งนะเซ็งกว่าเดิมนะโอเคครับไม่ออกแล้วร้อยแปดสิบใบไม่ออกครับต้องมารับการันตีเอาอ่านี่ครับก็ได้เป็นลูกแก้วจากการันตีครับอุ้ยโอ้โหมีนี้ย้อมใจแจกเพชรแปดแปดแปดอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีจุงดีจริงรับของก่อนเออไปครับเราไปอัพดีกว่าจักรพรรดิเด็กของเราเฮ้ย เข้าอะไรเนี่ย นี่แล้วก็ไปที่ UR ครับ เลื่อนมาล่างสุดจักรพรรดิเด็กล่างนี้ เท่จริง ๆ นะครับ อัพเลยมีอ่าหินฮีโร่ตั้งหกหินนะครับ อัพก่อนพลังจะได้เบิ่มๆซึ่งตัวนี้มันเก่งกว่าไหมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่ามันเป็นคออะ เอส เอส อาร์ บวกด้วยอันนี้ซึ่งไม่มีนะ ไปครับ อัพขึ้น UR ครับทุกคน มาดู skill ulti หน่อยว่าจะเป็นยังไงครับต่อไปนี้บืนตูม มาแล้วปาม ระเบิด ทำไมถึงไม่ได้หินกันนะ เซ็งจังเลยเราแชร์ก่อน นี่แชร์ลง Facebook ได้ตังค์ห้าพัน รวยจัดนี่มาแล้วเอาไหนวะผมขอตัวไปอัพน้องก่อนละกันนะครับ เป็นไงเดี๋ยวค่อยมาดูตอนอัพเสร็จนะ ขอไปตัวไปอัพสักครู่ครับ แล้วเจอกันตอนอัพเสร็จลุยฮะ ตอนนี้ครับผมก็ปั้นมาน้องปั้นน้องมาจนระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ <laughs> พลังงานหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ปั้นไปถึงแค่พลังสองล้านหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในทีมก็อ่าเป็นประมาณนี้นะทีมที่ใช้ยังไม่รู้ว่าจะจัดหน้าจัดหลังยังไง แต่คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง หวังว่านะ เพราะว่าเนี่ย เออนี่ก็เท่แล้วนี่ก็เฟี้ยวแล้วนะครับ ทีมก็เอาโกลิบาสออกไปนะครับจริงผมไม่นึกนึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรออกไปดีอ่ะมีโบลอสกับโกลิบาสอ่ะโกลิบาสมันก็มาตัดก่อนได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ค่อยได้ skill อ่ะพลังมันน้อยด้วยนะครับถ้าเทียบกับโบลอสอ่ะโบลอสแบบว่าพลังตั้งสี่ล้านนะอันนี้พลังสองล้านเจ็ดเองมันก็เลยอ่าเอาออกไปก่อนแล้วกันให้จักรพรรดิเด็กมาเฉิดฉายก่อนแล้วก็ใช้คอเป็นคอจักรพรรดิเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้แบบนี้ต่อไปนะครับจนกว่าจะเปลี่ยนในอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครหมดกี่ใบก็คอมเมนต์ไม่ได้นะเออก็ก่อนจะจากลากันไปก็ฝากด้วยนะครับเพจสุ่มหรือว่าเปย์รหัสวันพันแมนนะครับเริ่มต้นสิบบาทลูกค้าใหม่ขอโค้ดสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งก็เข้าไปได้ครับเพจนี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยครับแอป Xworld นะครับใครว่างๆอยากเล่นเกมทำตังเนี่ยก็โหลดมาใช้ก็ได้นะครับง่ายมากปิดเทอมแล้วครับผ่าเกมเล่นอะไรเงี้ยก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปไปแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับผม